อ้าว ฮัลโหลครับมีใครได้ยินไหมครับ
ครับ
อ้าวยิงไปไหนอ่ะ
อ้าว งาน
เอ้ยสมมติว่าสมมติว่ามันบั๊กเนี่ยวุฒสมมติมันบั๊กเรากดออกเนี่ยเราออกไปทำไมกูเข้าเล่นใหม่ไม่ได้วะ
มันก็ไม่ได้ไงมึงตายแล้วไงเราหญิงไปไหนอะ โทรศัพท์เข้าเหรอ
ไม่สมมติว่ายังไม่ตายเนี่ยไหม
เออก็กลับก็เล่นได้ไง
อ่านเข้าแล้ว ไม่ได้ของกูไม่ได้ กดออกยังไงอ่ะ เอายิงไปไหนอ่ะ
กดออกจากเกมเหรอ เอาหญิงไปไหนอะ
ใช่
ฮัลโหล เอาเพราะงั้นไปลงพอดีเลยใช้เกาะมีของ
ยิง
หญิง
ยิงหนึ่ง
มันไม่ใช่ละ
ยิงสอง
มันไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เลยใช่ไหม กูต้องเลิกติดตามใช่ไหม
เดี๋ยว
อ้าวกูมันโดดแล้วนี่หว่า อ้าวแล้วกูไปไหนวะเนี่ย
มึงก็ติดตามไหมอะ
กูเลิกติดอ้าว แล้วกูไปลงไหนวะเนี่ย
เอ้ามึงก็บินไปเองดิ
เอาลงบ้านนี่แล้วกัน
บินกับในคอมอะ เดี๋ยวกูไปกับหญิงเอง
เออเออเออ
หญิงไปไหนวะ
เดี๋ยวกูเอาเรือไปรับอยู่ตรงไหน
หญิงไปไหนอะ เฮียถึงฝั่งนะกูขอแค่ถึงฝั่งก็พออะ
เดี๋ยวกูหาเรือไปรับ เฮ้ยแม่งมีมันมีลงมาตี้หนึ่งว่ะ ไม่มีลงมาตัวหนึ่ง ใช่ป่าวะหรือว่าทีมงานเรา
เฮียไม่ถึงฝั่งแน่เลย
มีเรือเอาเรือเปล่าเดี๋ยวไปรับ เอาหญิงมาแล้วเนี่ย
เออเนี่ยดูความซวยคนบาป พาลงน้ำอีก
เอาเรือเปล่าเดี๋ยวไปรับ
เออเดี๋ยวมันข้างหน้ามีหมู่บ้านอยู่เพื่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ก่อนจะไป แล้วหญิงมายังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วแหละ เนี่ยว่ายน้ำต่อมแต้มต่อมแต้มเลยเนี่ยเป็นปลาพยูนเลย ไม่เงียบอ่ะ
Bring up voice chat.
ฮัลโหลหญิงเปิดไมค์สิคุณ
เขาว่าอะไร
นั่นชิบหาย
เอ้าฮัลโหล
ใครโดนวะ
โหอัพ เออหญิงทำอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่ต้องมาดูแลเธอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกลัวตาย
เอ๊ะ หนู บัก
เบอร์เว้ย
เข้าใจว่าหนูบักไหมหนูค้าง พี่ตั้งใจตามหนูอะดิ
อืม
ก็หนูว่าใช่ไหมล่ะปล่อยหนูตาย
เออ อืมเอากลายเป็นกูผิดอีกทีนี้
มันยืนดูเลยนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิด
โอ้เป็นหวังดี
อะไรนะ
โดน
หวัง
มันยืน
ยิงเมื่อกี้
ดีก็
ดูด้วยเหรอ
มันจะยืนดูเลยโอ้โห
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
จะไปช่วยพี่ยังไงพี่กับหนูอยู่คนละฝั่ง
เต็มเลยมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วอ่ะ ขอลูกซองกูหลุดมา
มึงเลย
เอามา
ไปตามเฮียอัพอ่ะ ไม่ผิดหวัง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงมึงห้าวเหรอ มึงห้าวกันดีนะ
เดี๋ยว
เอาเหี้ย
สิ้น
เก่งจัง
ทำไมมัน
สิ้นสุด
เลยกับบอท
หมุนไม่ได้
เสียง สิ้นสุดเสียงปัง
ปังบอดที่อะไรบอดที่อะไรมาสองตัวบอดไร
เออเฮ้อ
มึงมา
โอ้ เออเอายอมเก่งแล้วจ้ะกูยอมก็ได้วะ
มึงมามึงมา
เออเออ
มึงมา
มึงโมโหใครมาวะ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นไง
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นไง
มึงมา เย้ยเย้ยเย้ย
หญิงมีปืนยังครับ อ้าวเฮียเบียร์
มีแล้วค่ะ
ไม่อย่างนี้
อ้าว เป็นปุ๋ย
อย่ามาเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ยังห้าวอยู่เลย เดี๋ยว
ลูกซองนะครับเมื่อกี้ลูกซองครับโย ไอ้วุฒิมึงดูตัวอย่างมึงดูตัวอย่าง
เออเออเออ
อืม
กูเชี่ยเลยเลสโซนเต็มหัวกูเลย เข้าบ้านก่อน
ไหนเลดโซนพี่
มันตกโอ้โหยพอมันหายแล้วก็ค่อยมาดู
ไม่เห็นมี
หญิงพี่ฟาร์มหมดแล้วครับตรงนี้ เฮ้ยคูณสองสวย red dot หญิงมี scope ยังเอา red dot ป่ะ
เอาค่ะ
อ่า
หนูต้องการฮงโลมีปะ
โฮโลเก็บมาเปล่าวะไม่มีอ่ะ เดี๋ยววิ่งดูในบ้านนี้ให้ นี่ไง หญิงเล่นกระสุนเขียวป่ะ
เล่นอยู่แต่ว่ามันน้อย
เอามาไปดิพี่เอากระสุนเขียวให้พี่ไม่ได้ใช้พี่ใช้ลูกเทา
อ๋อ
เดี๋ยววะ
Help!
พี่อะอยู่ไหนหนูวิ่งตามพี่เนี่ย
เอาใครตามใครอยู่ในบ้านเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยววะข้างหลัง
ไหนวะ
วุฒิมึงอยู่เฉยๆมึงอย่าวิ่งดิคนนึงวิ่งหลังบ้านคนนึงวิ่งหน้าบ้านเว้ย
เนี่ยวิ่งไปหาเนี่ย เอากูวิ่งไปหาไง
โอ้ยงด
<laughs> หญิงเอออยู่
ก็ว่าแล้วไง
เลย
นี่
คนนึงวิ่งออกข้างหลังคนนึงวิ่งไปข้างหน้านะ
เอา
อืม
เฮ้ยอัพ เราไปหาอัพไหม
ไปหาอะไรล่ะอยู่คนละฝั่งห้ามตีน เราต้องข้ามแม่น้ำไง มัน
เอาแล้วแต่หญิงนะครับผม
ไกลกันมากเลยนะ
ครับรับ
เห็นไหม
โอ้เมื่อ
ทราบปฏิบัติ
พี่
กี้เนี่ยไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ หญิงคน
เฮ้ยมีเท้ามีเท้า เฮ้ยโอ้โห
หญิงเห็นเปล่าหญิงเก็บมันหญิงโอ้โหสุดยอดมากน้องสาว สุดยอดเบเบ้เห็นเปล่าทำพี่ไม่เห็นนะ
โอ้โห เหลือ
บูย
เออโดนบอดยิงตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้เป็นคนยิงพูดใหญ่เลยอ่ะ
เห็นป่ะ เรื่องดีๆบอกให้ก็ชมกันหน่อยมาโถเว้ยบอทมีอะไรบ้างวะ
อืม โอ้โห
QBZ ห้อง
มันจะมีอะไร
อัพของคุณใช้เปลือกอัตโนมัติขึ้นโหดแถววะน็อกเอาน็อกเอาอยู่เว้ย อัพบอกแม่กูไปสบายใจคนเดียว คิวบาร์เลย
ตั้งแต่พี่เบียร์ตายเขายิงเอายิงเอานะ
เดี๋ยววิ่งไปก่อน เดี๋ยวพี่ดูให้น้อง วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
เฮ้ยมันมีคนมาแล้วนี่หว่า ปืนเหลือแต่กระสุนคือเอ้ยปืนกระปืน
มันเหลือแต่ปืน
มีแต่ปืน เออกระสุนไม่มีพูดผิด
ปืนเหลือแต่กระสุน
<laughs> พูดผิด
ปืนเหลือแต่กระสุน
ปืนมันไม่มีกระสุน
เฮ้ย
เราปืนไปแต่กระสุนไม่เอา
เออมันเอาปืนไปแต่กระสุนไม่เอา
เดี๋ยว ก่อน
มาแล้ว
ใช่
ประเด็นคือกูเจอ M4
เอ้ยมันเอากระสุนไปแต่มันไม่เอาปืน
กระสุนเขียว
ประเด็นคือเจอ M4 เว้ย
โอ้ย
ใครอ่ะใครหาเรื่องกูโอ้ยไอ้ห่าเอ้ยนี่ ตายซะมึงนี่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  นี่โอ้ ไอ้บอดหน้าโง่ หัวกล่องกูจะแตก หญิงกระสุนเขียวคูณหก
อย่างน้อยๆกูก็ไม่ติดศูนย์อ่ะ
อะไร
หญิงกระสุนเขียวคูณหกเก็บไปให้ก็ได้วะ
อะไรพี่ ฮะ เอาคูณหกมาให้หนู
ไอ้วูตานี้กูไม่ติดศูนย์นะเว้ย
ครับครับครับ
เฮ้ย
ครับครับ
แต่พี่ติดลบนะพี่ตายก่อนต้นเกมเลยอะ พี่ไม่ติดศูนย์แต่ว่าพี่ติดลบ
โอ้ยเหี้ยกดผิด หญิงเดี๋ยว แต่ว่าเราต้องเข้าวงแล้วหญิงหญิงมาเอาก่อนคูณหก คูณหกกระสุนเขียวเป็นไงชมพี่หน่อยดิเดี๋ยวเก็บของมาให้
โอ้โหวงไป โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
บุยเอา
วงไปฝั่งนู้น
ครับ
ชมมันนะ มันสุดยอดมากเลย
เนี่ย
พี่หาเกาะสองเลยนะเอ้ยเจอละ
สุดยอดมากเลยพี่สุดยอดมากเลยอะ
ดีปลาหญิงเดี๋ยว
โอ้มันโคตรใจดีเลยเว้ย
พี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิงโดนอะไรวะ
สไนหญิ
คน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 
งเข้ามาก่อนหญิง
คนคน
กองไม้กองไม้กองไม้
ไอ้สาระ
หญิง
กองไม้
เนี่ย
คานเข้ามา
อืม
ระวังระวังระวังอยู่กองไม้
ไม่รู้ว่าตีนมากูใส่แม่งแน่
พี่เห็นเหรอทำไมพี่ไม่บอกหนูไม่มียาพี่พุทธมีไหม
มีมั้ง มีอยู่
มัง
ทำไมพี่เบียร์ไม่บอกว่ามันอยู่กองไม้
น่าจะอยู่กอง
กองไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอชุบพี่นะ
ไม้นะ
อ๋อ
รอชุบพี่นะรอชุบพี่นะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เนี่ยแหละหน้าไอ้วุฒเนี่ยหน้าไอ้วุฒเนี่ย
อย่าเพิ่งไป เหรอ
เสียงตีนมายิงเสียงตีนมา
งั้นหนูอ้อมก่อนแป๊บนึง
ระวังหลังระวังหลัง
หน้าไอ้วุฒนะระวังนะ
อย่าเพิ่งไปพี่วุฒิพี่วุฒิอย่าเพิ่งไปโอ้ย
อ้าว ยังไงสอง มาแล้วมาแล้วชุดแดงมาแล้วยิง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 
อ๋อหมด
โอ้โหเฮีย
เราฟาร์มมาให้มันใช่ไหม
สองตัว สองตัว ไปเราออกเล่นใหม่ออกเล่นใหม่
สองตัวเหรอ
สองตัว
เอา เดี๋ยวเหลือเบอร์หนึ่งไง
เบอร์หนึ่งกำลังไปจัดการให้เห็นไหมเนี่ย ขับรถออกนอกวงโคตรเท่อะ พระเอกซีรีส์ชัดๆมันนึงบอกวันนี้จะได้กินไก่ไหมพี่พวกพี่เล่นกันแบบนี้ <laughs> ยังไงพี่ชนมันเลยพี่ชนมันเลยพี่ชนมัน วิ่ง วิ่ง พี่ชิบหายแล้วพี่อย่าลงนั้นพี่โอ้โหเจ็บหนักอุ้ยโคตรเท่ ไอ้เหี้ยกระโดดยิง เท่
โคตรเทพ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 
อะไรวะ เย็ดมาโคตรเท่
เอายิงไปไหนอ่ะ
หนีออกไปดูเพลินๆนะเล่น Facebook รอ ทำได้ไงวะ เบียร์มึงจำได้ไหม เมื่อกี้
ครับ ว่า
มึงเห็นเบอร์หนึ่งยิงปะ เฮ้ยตีน
มาแล้วยิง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 โอ้ย
บอท บอท
I need a grip.
กูเล่นในโทรศัพท์โคตรไม่ถนัดเลยวุฒ
มึงก็ไปเล่นในคอมออนคอมเลย ไอ้หญิงก็เก่งเบอร์หนึ่งก็เก่งเนี่ยมาครั้งนี้ก็แบกกูแทน เปิดคอมเล่นไป
กูไม่ได้เล่นนานแล้วกูกลัวกูไม่ เร็ว
เออหญิงหายเลยอ่ะ หนุนไปนอนแล้ววะน่าจะบอกนะ
เอ้าข้างนอกก็ไม่เห็นนะ เออเขาไม่ได้บอกเนี่ย เดี๋ยวกูลองไปเปิดคอมดิ
เออไปเล่นคอมดีกว่าจะได้ช่วยกันอย่างนี้มันไม่ไหวนะเว้ย <laughs>